<laughs> ใกล้เคียงสุดแล้วเว้ย
เฮ้ยฮิปโปเหรอ
เฮ้ย ตาบอดเหรอ มันมีเขาอะ
กวาง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โถตินเอ้ยวัว
มั่ว ไถนาไถนา
หมา
หมาบ้านเองอะดิ
ก็ข้าเห็นหมาวิ่งตามชาวนา
เบาๆค่ะเบาๆ
เขาเลี้ยงไว้ไงเฝ้าบ้านอะเออ หมาที่ไหนจะไปทำนา
ทำไมต้องให้ลงไปตามนะคะรู้เวลารู้หน้าที่กันบ้าง
ค่ะ
เย็นโลค่ะช้า
คนเดียวเลยยำโลข้าอีกแล้ว
มาค่ะนักเรียนวิชาคาบบ่าย วิชาศิลปะปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการแฮชแท็กครูส้มจี๊ดเทรนอันดับหนึ่งเลยนะทวิตตี้
ปุกกี้ไม่เคยได้ยินอ่ะเคยได้ยินแต่ทวิตเตอร์
ก็บอกครูไปดิ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนด่า ทวิตตี้มันคือขนมใช่ไหมอ้วน
ใช่กก
มาเดี๋ยวครูส้มจี๊ดจะแบ่งดินน้ำมันให้เท่าๆกันนะคะได้รับดินน้ำมันเสร็จแล้วลงมือปั้นได้เลยค่ะเริ่มค่ะ
โอ้โหดินน้ำมันสีสวยเวอร์จะบอกว่างานปั้นดินน้ำมันอ่ะปุกกี้ถนัดเกิดมาก็ถือดินน้ำมันมาเลย
เฮ้ยนั่นมันคำพูดผอมไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ดิ
พวกเธอเถียงกันไปนะเราเริ่มแล้ว แล้วปั้นแบบไหนอะคะครูส้มจี๊ด
ก็ปั้นตามจินตนาการของตัวเองแต่ครูส้มจี๊ดขอยากขึ้นนิดนึงนะคะ ปั้นเป็นคำสุภาษิตไทยและมีความหมายด้วยนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
สบายมากมันอยู่ในนี้
ลงมือค่ะไม่พูดไม่บ่นไม่ลอกกันนะคะ
เริ่มเลยตามสไตล์เด็กชายติน
เจเอลนิดปั้นตามสเต็ปของตัวเอง
เกิดมาก็ถือดินน้ำมันออกมาแล้วจะพลาดไม่ได้ สุภาษิตไทยอะไรนะนางเป็ด อ๋อคิดออกแล้วใช้เป็ดไปซื้อผัก
เฮ้ย ทำไมต้องมาพูดแซวข้าด้วยอะ
อ้าวเบาๆค่ะปรึกษากันได้แต่เบาๆนะคะ
สุภาษิตไทยอะไรดีอะ อ๋อเป็ดกินผักบุ้ง
เฮ้ย เขามีแต่เต่ากินผักบุ้ง
ก็เป็ดมันหิวมันก็เลยกินผักบุ้งไง
ไม่ยากไม่ยากสุภาษิตเนี้ยได้ยินบ่อย ชาวนาเลี้ยงเป็ด
เฮ้ย เขามีแต่ชาวนากับงูเห่า
อ้อเหรอ
เต่าต้องแบนๆหน่อย
งูหลายสีไปเลย
แล้วช้างปุกกี้ใช้สีอะไรดีอ่ะ
<laughs> ใกล้เคียงสุดแล้วเว้ย
เฮ้ยฮิปโปเหรอ
เฮ้ย ตาบอดเหรอ มันมีเขาอะ
กวาง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โถตินเอ้ยวัว
มั่ว ไถนาไถนา
หมา
หมาบ้านเองอะดิ
ก็ข้าเห็นหมาวิ่งตามชาวนา
เบาๆค่ะเบา
เขาเลี้ยงไว้ไงเฝ้าบ้านอะเออ หมาที่ไหนจะไปทำนา
เป็นรูปเป็นร่างแล้วของปุกกี้
โอ้โห งูเห่าเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมยำโลปั้นอะไรอ่ะ ดูแล้วเหมือนไข่เจียวเลย
ไข่ดาวต่างหากเฮ้ย อย่ามาด่วนสรุป
สวยชิงชิง ควายน้อยของแม่งดงามมาก
ๆแต่ละคนปั้นได้ดี แต่อย่าลืมนะคะ ต้องออกมาอธิบายด้วย
ค่ะ ติดตาเข้าไป ตาหนึ่ง สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ พิซซ่ายำโล
โอ้โหพูดแต่ละอย่าง หิวเหรอ ดูยังไงพิซซ่าเต่าเฮ้ย บางคนอาจจะมองเป็นพิซซ่าในช่วงแรกๆ แต่ไม่เป็นไรแต่มันก็เหมือนอยู่นะ รับหน้าอะไรดีคะ เฮ้ย
ปั้นเองแซวเองสนุกไหม
มาแล้วหนึ่งตัว
ตั้งใจหน่อยคลิปเนี้ย
บอกแล้วเฮ้ย ของดีคือตอนจบ กินหน่อยผักบุ้งอะรู้ว่าหิว
แต่ละคนครูส้มจี๊ดพอจะนึกออกแล้วว่าคืออะไร ของยำโลเต่ากินพิซซ่า ของ TINTIN งูเรนโบว์
โอ้ยงูเห่าแสนน่ากลัวบอก งูเรนโบว์
ส่วนของคุกกี้มิกกี้เมาส์
โอ้มิกกี้เมาส์อะไรมีงวงคะ นี่มันช้างค่ะ
ของเทนนิสควายแคระกับหุ่นไล่กา
ควายค่ะ แต่มันอาจจะขาสั้นไปนิดนึง
ตัวเนี้ยหุ่นไล่กาชัวร์
โอ้ยเด็กผู้หญิงตามสุภาษิตอะค่ะ
ตัวที่ปั้นอยู่ยีราฟใช่ไหม
ปาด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 หนูว่าครูส้มจี๊ดยืนรอเฉยๆดีกว่าค่ะ
อ้าวครูส้มจี๊ดทายผิดหมดเลยเหรอคะ
ผิดค่ะ
เสร็จกันหรือยังคะนักเรียน
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไวๆนะที่เหลือ
ช้าแต่สวยงามค่ะ
อ้าวนี่เธอนั่งปั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่รีบร้อนค่ะ จะได้ออกมาดูดี
สวยไหมครับท่านผู้ชม
ยังไงก็สู้เต่าไม่ได้
ช้างคู่ต่างหากสวยที่สุด
ห่างไกลจากความสวยค่ะเยอะพวกเองอะ
อ้าวส่วนที่เหลือก็ตกแต่งของตัวเองไป
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นยำโลออกมาอธิบายนะคะ ใช่ค่ะ เชิญอธิบายค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นความหมายของเขาก็คื ก็คือ
เฮ้ยบอกสักทีสิ
เต่ากินผักบุ้งหรือรับประทานผักบุ้งนั่นเอง
เอ๊ะทำไมเต่าถึงกินผักบุ้งไม่กินแครอทล่ะคะ
ก็มันไม่ใช่กระต่ายนี่คะ
แล้วความหมายของเต่ากินผักบุ้งคืออะไรคะ
คนที่ทำอะไรเชื่องช้าไม่ทันการก็โดนคนอื่นแซงประมาณนี้ค่ะ
อ้าวแต่เต่ามันชนะกระต่ายนะ
โอ้ยนั่นมันกระต่ายขี้เกียจค่ะเต่าก็เลยชนะ
เออเต่าอ่ะเดินแซงด้วยนะครูส้มจี๊ดเคยอ่านนิทาน
จะเดินช้าเดินเร็วถ้ามีความมุ่งมั่นก็ถึงเส้นชัยค่ะ
ว้าวตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เชิญนั่งที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปปุ๊กกี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นไรอ่ะ
ความหมายที่ปุ๊กกี้ปั้นนั้นก็คือ
อย่านะอย่าให้ดุ
ค่ะพูดแล้ว คือเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
อุ้ยไม่ขี้หรอกค่ะเหม็น
โอ้ยใครจะไปขี้ล่ะคะ ฟังก่อนสิคะ
แล้วความหมายเขาว่าไง
การที่เห็นคนอื่นทำอะไร เราก็อยากทำตามเขาบ้างทำเลียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมี ทั้งที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์หรือความสามารถมากพอ
พูดได้ดี
ประมาณนี้ละค่ะ
อ้าวตบมือให้ปุ๊กกี้ ต่อไปเด็กหญิงเทนนิส
ได้โชว์ผลงานแล้วนะวัวและควายและเด็กผู้หญิง
อธิบายเลยค่ะ
รูปปั้นที่พวกท่านเห็นอยู่นั้นก็คือวัวและควายและก็เด็กผู้หญิง
แล้วทำไมต้องวัวและควายมาหาครูล่ะคะ
คงไม่ได้ยินค่ะ
แอบว่าครูหรือเปล่า
เปล่าค่ะเฮ้ยไม่ใช่
เปล่าทำไมต้องพยักหน้า
หนูเส้นกระตุกค่ะ
เชิญความหมายว่าไงพูดไป
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ชัดเลยด่าฉันใช่ไหม
เปล่าค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ทำผัดกะเพราข้าวผัดอะไรให้เขากินล่ะเผื่อลูกท่านหิว
ลูกท่านอยากเล่นหนูก็เลยต้องปั้น
ปั้นอย่างอื่นก็ได้นะคะช้างม้าสิงโต
ช้างปุกกี้ปั้นไปแล้วอะค่ะ
ความหมายถ้าพูดไม่ดีเจอดีแน่
รอฟังเลยนะคะ ความหมายของเขาก็คือ เมื่ออาศัยอยู่ที่บ้านของใครก็ควรทำตัวให้เป็นประโยชน์ อย่าไร้สาระ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของเจ้าของบ้านเขาบ้าง ไม่ขี้เกียจค่ะ แค่นี้ละค่ะ
โอเคเข้าที่ได้
ขอบคุณค่ะ ไม่มีตบมือเลยเหรอ
เด็กชายเตน
ครับ
เชิญบอกไปครับ
ได้เลยครับ หุ่นปั้นที่พวกคุณเห็นอยู่นั้นก็คือ ชาวนาและงูเห่า
ทำไมไม่ปั้นงูเหลือมล่ะคะ
โอ้ยมันไม่เข้ากับสุภาษิตครับ
อ่ะเชิญอธิบายค่ะ
ความหมายก็คือผมจะอธิบายนะครับทำดีกับคนชั่วมีแต่จะได้รับความเดือดร้อน ก็เปรียบเสมือนงูเห่าที่ทำร้ายชาวนาจนถึงแก่ชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจงูระวังจะโดนฉก
พูดได้ดีตบมือ ค่ะเดี๋ยวครูส้มจี๊ดมีของรางวัลให้นะคะปั้นสวยกันทุกคนเลยนะคะ รับขนมแล้วออกไปกินข้างนอกได้ค่ะช่วงพักเบรก
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ปั้นได้สวยกันทุกคน ถ้าท่านผู้ชมชอบของใครก็คอมเมนต์มาบอกครูส้มจี๊ดด้วยนะคะ คอมเมนต์เลย
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นโรงเรียนอาเฮพิยา ตอน
วิชาศิลปะปั้นดินน้ำมันตามความคิด
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ก็อย่างที่ครูส้มจี๊ดถามไปนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย